สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ 31 ตุลาคม 2566 พี่น้อง ข้าวเริ่มได้เก็บเกี่ยวแล้วจ้า มื้อนี้เอาภาพบรรยากาศเกี่ยวข้าวมาฝากมาต้อน ข้าวเหลืองอร่ามเต็มทุ่งพี่น้อง ช่วงนี้ก็ได้ แต่ว่าฝนตกแฮงพี่น้อง สองมื้อสามมื้อมานี่ฝนตกจ้า ลมกะแฮง ข้าวกะล้มเป็นลาวพี่น้องจ้า ฮีโตนผู้เพิ่นเฮ็ดนาเนาะจ้า เกี่ยวข้าวมาตากข้าวก็เจอฝนอีก โอ้ย ค่ะ เอาสู้ๆ จ้า เป็นกำลังใจให้คือเก่า ทางใดเป็นจังใดแน่นอค่ะ ฝนตกบ่จ้า ข้าวนาเป็นจังใดแน่นอค่ะ ได้เกี่ยวได้หยังกันไป ช่วงนี้ทางบ้านสาวบ้านนากะเริ่มเอารถเกี่ยวข้าวลงเกี่ยวแล้วก็ตากข้าวแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็ตากข้าว แต่ว่าก็เจอฝนเนาะค่ะ เอาค่ะ เอาภาพบรรยากาศที่ว่าเกี่ยวข้าวมาฝากมาต้อน เพราะว่าผู้ใดอยู่ทางไกลได้คิดฮอดบ้านฮอดซองก็เบิ่งตามความคิดฮอดเนาะพี่น้องจ้า คลิปนี้สาวบ้านนาเอาเลขวิ่งมาแรง หลายอาจารย์หลายสำนักมาเปรียบเทียบให้เบิ่งว่าตัวใดมาแฮงจ้ะพี่น้อง งวดนี้ศูนย์จังใดคือมาแฮงคักแฮงแน่แท้จ้า เลขศูนย์มันสิเป็นจังใดน้อค่ะ เบิ่งทรงอยู่แล้วนี่ มุดขี้ดินแก่นบ่ได้ดอกพี่น้องค่ะ เลขศูนย์มาแฮงโพด หรือผู้ใดคิดว่าเป็นจังใด เม้นใต้คลิปมาเว้ามาฝากมาต้อน หรือว่าผู้ใดฝันเด็ดฝันดีฝันดัง ออกพรรษาแล้ว ผู้ใดฝันได้ตัวแดงจึ่งขึ่งกะอย่าลืมเว้าสู่กันฟังเด้อค่ะ เม้นใต้คลิปมาเว้าสู่กันฟังนำจ้า ในงวดนี้ ในมื้อนี้ค่ะ สาวบ้านนาก็เอาเลขวิ่งมาแรงหลายอาจารย์หลายสำนักมาเปรียบเทียบให้เบิ่ง ยังย้ำคือเก่าเด้อค่ะ เป็นแค่แนวทาง ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังหลายๆ ก่อนสินำไปลงทุนจ้า เอาพี่น้อง บ่เว้าหลายใหญ่ไป ไปเบิ่งแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักว่าเลขวิ่งตัวใดเพิ่นให้มาแล้วก็ตัวใดมาแรงเนาะค่ะ เอาค่ะ ไปเบิ่งพร้อมๆ กันเลยจ้า ให้ไปเบิ่งสำนักแรกก่อนพี่น้อง ของ อ.ยางสีจ้ะ งวดหว่างหั้นหลุดพี่น้องจ้า หลุดโพดหลุดโพ บุกโมบักเขียบคือกัน แต่บ่เป็นหยังจ้ะ สู้ต่อ ทาง อ.ยางสีเลขวิ่งเพิ่นนี่แม่นเด้อพี่น้อง จับตาดีๆ งวดนี้เพิ่นให้มาเลข 9 กับเลข 0 จ้า อ.ยางสี สำหรับมาชัวร์ 99 ผู้ใหญ่ใจดี ฟันมาให้ 0 ตัวเดียวโคโล ชนกับทั้ง อ.ยางสีเด้อพี่น้องจ้ะ สำหรับเซียนหนองคาย เลขวิ่งเพิ่นให้มา 5 กับ 7 จ้า แต่ว่าเลขวิ่งมีที่มาที่เพิ่นเคยให้เซียนหนองคายมางวดนี้เพิ่นฟันไปที่ 0 เม็ดเดียว แต่เพิ่นก็ให้รอง 7 ทิ้งไว้จ้ะ กะย้ำเด้อค่ะ ถ้าชนกันมีเฮแท้แน่นอนจ้ะ พี่น้องจ้า สำหรับเลขวิ่งมีที่มาจ้า ต่อไปศิษย์อาจารย์เนี้ยบุรีรัมย์ เพิ่นให้ 5 กับ 0 พี่น้องชนกันไปที่ 0 อีกแล้วจ้า บ่กี่สำนักชนไปสี่แล้วค่ะ ศูนย์มาแฮงอีหลีจ้า ต่อไปเลขเซียนบ้านผือพี่น้อง เพิ่นให้วิ่ง 1 กับ 9 ทางเซียนบ้านผือเพิ่นมีศูนย์อยู่เด้จ้า แต่ว่าเพิ่นว่ามันดังโพด เพิ่นก็เลยตัดศูนย์ออกให้ 1 มาแทนจ้า สำหรับเลขวิ่งสายพระธุดงค์เด้อพี่น้อง เลขวิ่งลุงวันนี่ก็งวดว่างหันกับเข้าอยู่เด้จ้า งวดนี้เพิ่นให้มา 6 ฟันไป 6 ตัวเดียวรอง 2 แต่ว่าตัวเดียวโคโลแก่นๆ สำหรับสายวิ่งฟันไป 6 ตัวเดียวจ้า เซียนอุบลเพิ่นให้มา 1 กับ 4 จ้า แล้วก็ทาง อ.ปริศนาโคราชให้มา 4 กับ 0 พี่น้อง ศูนย์มาอีกแล้วจ้า เจ๊หนองคาย เจ๊หนองคายให้ 0 กับ 5 จ้า ศูนย์มาอีกแล้วพี่น้อง แล้วก็ปู่ลึกลับให้มา 9 กับ 7 จ้า สังเกตดีๆ ว่า 10 สำนัก 11 สำนักที่สาวบ้านนาเอามาเปรียบเทียบในคลิปนี้ ศูนย์มาแรงชนกันสนั่นหวั่นไหวเลยพี่น้อง ศูนย์นี่ชนกันมีเจ๊หนองคาย อ.ปริศนาโคราช แล้วก็ศิษย์อาจารย์เนี้ย แล้วก็เลขวิ่งมีที่มา แล้วก็มาชัวร์ 99 ก็ อ.ยางสีจ้ะ ที่สาวบ้านนาหยิบยกมาฝากมาต้อนว่าศูนย์มาแรง กะหลายอาจารย์หลายสำนักค่ะ สาวบ้านนาบ่ได้หยิบยกมาเว้ามาฝากมาต้อน แต่ว่าอันนี้เป็นคร่าวๆ ส่วนหนึ่งเด้อค่ะ สำหรับเลขวิ่งมาแรง หรือว่าผู้ใดคิดว่าจังใดพี่น้อง มันคือมาแฮงแท้ ศูนย์มันสิมาอยู่บ่จ้า พี่น้องคิดว่าจังใดค่ะ FC แฟนช่อง สำหรับหลักศูนย์ เลขศูนย์ วิ่งศูนย์ รูดศูนย์ งวดนี้จังใดคือมาแฮงคักแท้ค่ะ แต่สาวบ้านนาเชื่อเด้อค่ะว่าจังใดงวดนี้เลขติดศูนย์ซื้อบ่ได้แท้พี่น้องจ๋า มุดขี้ดินแก่นบ่ได้แท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์จ้ะ สำหรับตัวเลขเนาะค่ะ หรือว่าผู้ใดคิดว่าจังใด แต่สาวบ้านนาย่านคืองวดก่อนจ้ะ งวดก่อน 7 มาแรง แต่ว่าก็บ่ออกพี่น้อง ไปออกแต่เลข 4 ค่ะ ใหญ่อยู่จ้ะ เนาะค่ะ กะลองเบิ่งค่ะ สาวบ้านนาเอานำมาเปรียบเทียบเบิ่งซื่อๆ เด้อค่ะ เป็นแค่แนวทาง ใส่พิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง หรือผู้ใดค่ะ มีแนวทางนะคะ เด็ดๆ ดีๆ ดังๆ อยากวางในช่อง บ่ว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณ เลขมีที่มา เลขบอกบุญ หรือว่าผู้ใดฝันได้ตัวเดียวโคโลแดงจึ่งขึ่ง กะอย่าลืมแอดไอดีไลน์ อันนี้เป็นไอดีไลน์สาวบ้านนาโดยตรงเด้อจ้ะ สามารถแอดมาได้นะคะ มาเว้ากันได้จ้ะ หรือว่าผู้ใดนะคะ ติดต่อทางสาวบ้านนาบ่ได้ เพราะว่าสาวบ้านนามีแต่ไอดีไลน์เด้อค่ะ ที่จะให้ เพราะว่าบ่สามารถให้เบอร์โทรได้จ้ะ เพราะว่าคนโทรมาหลายกะบ่มีเวลาส่วนตัว กะหลายแนวหลายอย่างเนาะค่ะ ขอให้เป็นไอดีไลน์ก็พอเนาะพี่น้องจ๋า มีหยังกะโทรมาทางไลน์ หรือว่ามีหยังอยากติดต่อกะสามารถแอดไอดีไลน์ตามที่สาวบ้านนาปักไว้ให้เลยจ้า เป็นไอดีไลน์ส่วนตัว บ่มีไลน์กลุ่มค่ะ มีหยังทักมาได้โดยตรงเลยจ้า บ่ว่าจะเป็นแนวทางเนาะค่ะ สูตรหวยคำนวณ หรือตัวเลขที่อยากแบ่งปัน หรือว่าตัวเลขบอกบุญ ก็สามารถมาเว้ามาฝากมาต้อนได้ตามคลิปนี้เลยจ้า เอาค่ะ ผู้ใดมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆ เป็นกำลังใจเด้อจ้ะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป คลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ไปพี่น้องจ๋า ในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 สาวบ้านนาก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง FC สู่คู่สู่คน เฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า สาธุสาธุ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้า